สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำขนมปังไส้มันม่วงมาฝากกันค่ะ โดยขนมปังในวันนี้นะคะ มีความพิเศษโดยที่สำหรับคนที่ไม่มีเตาอบนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ โดยเราจะใช้แค่กระทะเท่านั้นค่ะในการทำ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆ ไม่มีส่วนผสมของไข่ แถมใช้หน้ากระทะก็สามารถอร่อยเป็นขนมปังนุ่มๆ หอมๆ มาทานได้แล้วค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ไส้มันม่วงกันเลยค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราจะนำมันม่วงเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำมานึ่งที่ประมาณ 20 นาทีหรือว่าจนสุกนะคะ โดยวันนี้เราจะใช้มันม่วงนะคะ ปริมาณ 250 กรัมค่ะ หลังจากที่เรานึ่งแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาบดด้วยส้อมค่ะ เป็นการบดคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นอีกทีนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มีเนื้อมันม่วงผสมอยู่ก็ไม่ต้องนำไปปั่นนะคะ ใช้แค่ตัวส้อมก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่กะทินะคะที่ 120 กรัมค่ะ จากนั้นเราจะนำกะทิแล้วก็ตัวมันม่วงนะคะ ที่เราบดคร่าวๆแล้วเนี่ยมาปั่นค่ะ โดยสูตรต่างๆ เดี๋ยวจะให้ไว้ข้างใต้คลิปนะคะ พอเราปั่นในส่วนของมันม่วงแล้วก็กะทิเรียบร้อยนะคะ ก็นำส่วนผสมเนี่ยลงมาในกระทะค่ะ หรือว่าเป็นหม้อก็ได้เพื่อที่จะนำมากวนนะคะ จะเห็นว่าเนื้อมันม่วงเนี่ยมีความเนียนเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเราใช้วิธีการปั่นค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ โดยในเวลาการกวนนะคะ เราก็ต้องกวนเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ไฟต่ำจนถึงไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าสีของมันม่วงเนี่ยก็มีความเข้มขึ้น แล้วก็เขาเริ่มงวดลงก็คือมีความแห้งมากขึ้นนะคะ ก็กวนไปจนเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งได้เนื้อเนียนตามที่เราต้องการ โดยถ้าเพื่อนๆจะนำมันม่วงนะคะ ไปทำเป็นไส้ขนมเปี๊ยะเนี่ย เราจะต้องกวนจนกระทั่งเขาแห้งแล้วก็ร่อนไม่ติดกระทะนะคะ แต่ถ้านำไปทำใส่ไส้ขนมปังซาลาเปาเนี่ย ก็แค่ให้เขาเนียนแล้วก็แห้งก็พอไม่ต้องแบบแห้งจนร่อนออกจากกระทะก็ได้ค่ะ นะคะได้เนื้อประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเขาแห้งลงเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นนะคะ ก็ให้เนียนประมาณนี้ค่ะ ต่อมามาทำในส่วนของขนมปังกันนะคะ โดยขนมปังวันนี้เราจะเป็นขนมปังแบบที่มีความนุ่มเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแป้งขนมปังผสมไปกับแป้งเค้กค่ะ โดยเราใช้แป้งขนมปังนะคะที่ 120 กรัม แล้วก็แป้งเค้ก 40 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือที่ 1 ใน 4 ช้อนชา จากนั้นก็ทำการผสมนะคะในส่วนของของแห้งเนี่ยให้เข้ากัน แล้วก็ เว้นที่ตรงกลางไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมในส่วนของยีสต์แล้วก็เป็นของเหลว ใส่ยีสต์ไปนะคะที่ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำเปล่านะคะที่ 40 กรัม แล้วก็เป็นนมสดนะคะที่ 80 กรัมค่ะ โดยทั้งน้ำเปล่าแล้วก็นมสดเนี่ยก็จะต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ 25-30 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน พอตัวแป้งเริ่มจับตัวนะคะ เราก็ใช้มือค่ะในการนวดในชามก่อน แล้วพอส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันแล้ว เราก็จะเปลี่ยนไปนวดที่โต๊ะค่ะ โดยเราจะโรยแป้งนวลนะคะ เป็นแป้งขนมปังค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกับตัวพื้นนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องนวดขนมปังก็สามารถใช้เครื่องได้เลยค่ะ แต่วันนี้จะสาธิตในกรณีที่ถ้าใครไม่มีเครื่องก็สามารถนวดมือง่ายๆค่ะ แค่ประมาณ 15 นาทีก็สามารถได้ขนมปังนุ่มๆออกมาทานแล้วค่ะ จากนั้นก็ทำการนวดมือไปประมาณ 10 นาทีนะคะ โดยถ้าเขาติดก็ใช้แป้งนวลโรยเข้าไปค่ะ นี่นะคะ พอนวดครบ 10 นาทีจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะคะ เป็นเนยจืดที่ประมาณ 6 กรัมค่ะ ลงไปแล้วก็นวดต่ออีก 5 นาทีก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ พอครบ 5 นาที เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาใช้ได้หรือยังนะคะ ก็ดึง ให้เขาเป็นแผ่นฟิล์มค่ะ ถ้าเขามีลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่เลย โดยใช้มือนวดอย่างเดียวไม่ต้องใช้เครื่องเลยค่ะ พอเขาได้ที่นะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ โดยก็จะนำใส่ภาชนะแล้วก็ปิดด้วยแรปนะคะ โดยทิ้งไว้ที่ 1 ชั่วโมง หรือว่าจนกว่าตัวแป้งเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ นี่นะคะ ตัวแป้งก็ขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราพักแป้งไว้นะคะ ก็พยายามให้เขาอยู่ที่อุ่นหน่อย เขาจะได้ขึ้นเร็วค่ะ จากนั้นก็นำมาไล่ลมนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็น 6 ส่วนค่ะ จากนั้นหลังจากที่เราแบ่งเป็น 6 ส่วนนะคะ เราก็จะมาทำเขาเป็นก้อนกลมๆก้อนเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำมารีดเป็นแผ่นวงกลมค่ะ แล้วก็เราจะใส่ไส้นะคะสำหรับสูตรนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการไส้อื่นสามารถ เปลี่ยนเป็นไส้อื่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแนบไส้ต่างๆเนี่ยไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายข้างล่างค่ะ นี่นะคะ พอเป็นแผ่นกลมๆแล้วเราก็นำไส้มาใส่ค่ะ แล้วก็ทำการปิดตัวแป้ง โดยปริมาณไส้นะคะ วันนี้ชั่งที่ประมาณ 24 กรัมค่ะ นี่นะคะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ 1 ชิ้นค่ะ ต่อไปเราก็ทำชิ้นอื่นๆต่อได้เลยค่ะ ในระหว่างนี้เราก็พักแล้วก็พยายามปิดคลุมด้วยผ้านะคะ เขาจะได้ไม่แห้ง เมื่อเราทำการปั้นเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถโรยเป็นงาดำหรืองาขาวตามชอบได้เลย สำหรับวันนี้ก็จะไม่ได้โรยในส่วนของงานะคะ จะทำในแบบที่เป็นพับครึ่งนะคะบ้าง ถ้าเกิดบางคนไม่อยากทำเป็นทรงกลมนะคะ ก็จะเป็นทรงรีๆค่ะ ลักษณะอย่างนี้ก็คือพับแป้งด้านข้างเหมือนกะหรี่ปั๊บค่ะ แล้วก็ปิดแป้งแค่นี้เอง ก็จะได้ตัวขนมปังที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมค่ะ จากนั้นทำการปิดฝานะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ 10 นาที พอครบ 10 นาทีนะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วก็นำขึ้นตั้งเตา ปิดฝาเป็นเวลาด้านละ 10 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นในการอบแบบนี้ก็จะใช้เวลาทั้งหมด 20 นาทีค่ะ นะคะ พอครบ 10 นาทีเราก็จะมาพลิกด้านกันค่ะ ได้สีสวยงามเลยลักษณะแบบนี้ ฝั่งหนึ่งเขาก็จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำต่ออีกที่ 10 นาทีค่ะ นี่นะคะก็ครบที่ 20 นาทีแล้วด้านละ 10 นาทีนะคะ ก็จะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะสีสันสวยงามเลย นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ขนมปังนุ่มๆแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเพื่อความอร่อยสามารถทานขณะที่เขาอุ่นๆก็จะอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความหอมกระทะ แล้วก็ตรงที่สีน้ำตาลเนี่ยเขาจะมีความกรอบเล็กน้อยค่ะ แต่ถ้าทิ้งไว้ก็จะเป็นขนมปังนุ่มๆ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ